สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานเกียรติเพชรเช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นบิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนครับพบกับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินพิกัด 113 ปอนด์คู่ที่2ครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับพบกับสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มพิกัด 112 ปอนด์คู่ที่3คู่รองครับเกาะเตากระเป๋าลิงกี้ครับพบกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพิกัด 121 ปอนด์และคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับพบกับโปเยแอดสันปาตองพิกัด 122 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้ารายการมวยไทย7สีในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพักยก24ครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปได้ครับที่ @py24 นะครับต้องมีแอดนำหน้านะครับตามด้วย py24 นะครับก็ขอฝากด้วยครับสำหรับพักยก24นะครับแต่พอครับมาดูกันที่คู่ที่1เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นบิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนครับพบกับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินพิกัด113 ปอนด์นะครับมุมแดงครับบิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนครับหรือว่าเจ้าบิ๊กบอสระนองมวยไทยครับบิ๊กบอสตอนนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวครับประเภทขวาคอล็อกคอปั้มตีเด้งตีดันแทงครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับก็ข้ามศึกมาจากเพชรยินดีนะครับเป็นมวยเข่าแข็งแรงนะครับขยันเดินขยันเปิดเกมเดินได้5ยกนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าสภาพร่างกายดีมากนะครับวันนี้น่าจะเป็นการมาชกที่ช่อง7เป็นครั้งแรกนะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยระนองมวยไทยจังหวัดระนองนะครับ3ฟอร์มหลังของบิ๊กบอสครับมีชนะคะแนนเพชรนาคาสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่เวทีมวยรังสิตครับแพ้คะแนนเพชรเตชินบางแสนไฟคลับที่เวทีมวยราชดำเนิน ล่าสุดครับชนะคะแนนพีรพัฒน์สพงษ์อมรที่เวทีมวยราชดำเนินวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้114 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินครับเพชรนิพนธ์ตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทขัวคอล็อกคอปั้มตีเข่าในเหนียวครับประเภทบัดศอกรุนแรงก้าวแรกก้าวบวกนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มสดขึ้นมานะครับซ้อมไปที่ค่ายมวยปอมงคลอินจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ3ฟอร์มหลังของเพชรนิพนธ์ครับมีแพ้คะแนนยอดเปรมชัยเกียรติประภาสที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับชนะน็อกยก2แสงทองน้อยแสงทองคาแกที่จังหวัดบุรีรัมย์ล่าสุดครับชนะน็อกยก2แสนเอกสอราชภูมิที่เวทีมวยราชดำเนินวันที่15 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้110 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็เข่าเจอเข่าครับสดเจอสดเลยนะครับก็ต้องวัดกันที่พละกำลังท้ายๆนะครับก็จะชกกันในพิกัด113 ปอนด์เท่ากันนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมออกชอบไปที่บิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนครับรูปร่างดูใหญ่กว่านะครับช่วงหลังก็ดูว่า ชกในเวทที่ใหญ่กว่านะครับเจ้าเพชรนิพนธ์ในวันนี้ถือว่าปล่อยเวทขึ้นมานะครับแล้วก็รูปร่างดูเล็กกว่าด้วยนะครับต้นๆนี่อาจจะสูสีครับแต่ว่าพอได้ท้ายนะครับเบียดไปเบียดมาลูกทรหดนะครับการเดินระยะได้ท้ายเนี่ยผมชอบไปที่บิ๊กบอสนะครับบล็อกหมัดบล็อกศอกให้ดีๆหน่อยนะครับท้ายๆดูแข็งแกร่งกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรนิพนธ์ปอมคนอินไปได้ในยกท้ายๆนะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่บิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนนะครับ คู่ที่2ครับเป็นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับพบกับสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มพิกัด112ปอนด์นะครับมุมแดงครับพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับพยัคฆ์ตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงครับหมัดศอกคมอาวุธหลากหลายฝีมือจัดจ้านเลยครับเป็นมวยฝีมือดีนะก็เป็นน้องชายของเจ้าชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับก็ถือว่าหายไปนานนะครับล่าสุดก็มีรายการนะครับแต่ว่ามีอาการป่วยนะครับเลยถอนไปในไฟล่าสุดนะครับสำหรับเจ้าพยัคฆ์นะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรเป็นมวยคนจัดนะครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมที่เวทีมวยราชดำเนินครับชนะคะแนนซูเปอร์ไบค์ปอพิคเนตที่สนามมวยช่อง7สีล่าสุดครับชนะน็อกยก3พลอยขาว JP Power ที่สนามมวยช่อง7สีเมื่อวันที่15กันยายนปี 2567 ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าหยุดไปนานนะครับล่าสุดชกไป109ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มครับหรือว่าเจ้าสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับสิงห์เพชรตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยขวานะครับแต่ว่าซ้ายหน้านี่ออกได้ดีครับประเภทเตะต่อยรุนแรงอาวุธหลากหลายนะครับประเภทเดินได้ฝีมือได้นะครับหลักเหลี่ยมตัวดีเลยก็เคยมาชกที่นี่ไปแล้ว1ครั้งนะครับประเภทนอกได้ในดีเลยนะสำหรับเจ้าสิงห์เพชรตัวนี้นะครับก็ซ้อมไปที่ค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนราชันสอสมนึกที่เวทีมวยลังสิตครับแพ้คะแนนเวลวาววังผมที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับทันเทพสอจิตประเสริฐที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่11มิถุนายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้115ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายกับขวานะฝีมือกับฝีมือเลยครับเป็นคู่มวยต่างศึกนะครับประเภทมวยซ้ายนะครับฝีมือจัดจ้านนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าพยัคฆ์นะครับประเภทมวยขวาครับฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับแน่นอนครับอยู่ที่ฐานะของสิงห์เพชรนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับฝีมือดูจัดกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับต้นๆดูรวดเร็วกว่านะครับเวท113ปอนด์นี่เวทปะทะอาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่าลูกเก๋านะครับระบบป้องกันตัวนะครับแล้วก็ชกที่ช่อง7เนี่ยถือว่าแพ้ยากมากนะครับไปชิงฝีมือกันในบุว่าเจ้าพยัคฆ์เนี่ยเขาจะเร็วกว่านะครับเตะละพับเตะราคาถ้าได้นำไปก่อนแล้วเนี่ยดูว่าตามยากนะครับชอบไปที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับซ้ายจัดจ้านครับเก๋ากว่านะครับวันนี้จะเอาชนะสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มแจ้งเกิดได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเป็นคู่มวยแก้มือครับเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ครับพบกับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มพิกัด 121 ปอนด์นะครับมุมแดงครับเกาะเต่ากระเป๋าลุงกี้ครับหรือว่าเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกครับเกาะเต่าตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงเป็นมวยบู๊มวยเปิดเกมชกสนุกครับประเภทเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกบู๊ดุดันนะครับเดินได้5ยกไม่มีหมดนะครับหัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยเลยนะครับแต่ว่าหายไปนานหน่อยนะสำหรับเจ้าเกาะเต่านะครับล่าสุดก็มีอาการบาดเจ็บนะครับน่าจะไปรถล้มมานะถ้าจำไม่ผิดนะครับประเภทสายหนักสายแรงนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดนะครับเป็นมวยที่มีนาทีทองดีมากนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสำนึกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ3ฟอร์มหลังของเกาะเต่าครับมีแพ้คะแนนเพชรมงคลสุดกีฬาห้วยต้มที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับแล้วก็ไม่มีการตัดสินนะครับไปชกโชว์กับเจ้าทีเดชช้างนครศรีที่สยามพารากอนล่าสุดครับชนะน็อกยก3ทีเดชช้างนครศรีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่29 เมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้121 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับรุ่นพี่ครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับปปากยอผู้ทรงพลังครับเพชรมงคลตัวนี้ก็เป็นมวยอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยขวาครับประเภทเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงหมัดศอกอันตรายอาวุธหลากหลายเก๋าเกมนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเมื่อก่อนก็เป็นมวยบู๊มวยเปิดเกมนะครับแต่ว่าหลังๆนี่ก็ปรับเปลี่ยนสไตล์นะครับมาเป็นมวยฝีมือนะครับล่าสุดก็ถือว่าแจ้งเกิดได้สวยนะสำหรับทางของเพชรมงคลนะครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศูนย์กีฬาห้วยต้มครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนเกาะเต่าเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับแพ้น็อกยก1เด่นสิทธิ์นายกทวีตพงศ์ที่สนามมวยช่องเจ็ดสีล่าสุดครับชนะน็อกยก3เพชรแสนสุขโชติบางแสนที่เวทีมวยราชดำเนินวันที่25 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไว้121 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือนะครับเจ้าเพชรมงคลนี่เคยชนะมาครั้งหนึ่งครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ก็มีโอกาสแก้มือกันอีกครั้งนึงครับพิกัด121 ปอนด์นะครับซ้ายกับขวานะครับน่าจะแลกกันเดือดน่าสลับมวยคู่นี้ครับโอกาสไม่ครบ5ยกสูงมากนะครับมวยคู่นี้ครับแก้มือครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่รุ่นพี่นะผมชอบเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับดูว่าจังหวะฝีมือเหลี่ยมตัวความเป็นมวยดูดีกว่านะครับรอดักรอสวนเน้นๆนะครับต้นๆนี้มีลุ้นนับนอกด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาท้ายๆนะครับผมดูว่าลูกเหลี่ยมลูกเก๋านะครับกระดูกมวยนะดูว่าเจ้าเพชรมงคลเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนี้สภาพร่างกายเริ่มดีขึ้นนะครับเจ้าเกาะเต่าเนี่ยถือว่าหยุดไปหนักวันนี้ถ้ากดไม่นับไม่น็อกในท้ายผมดูว่าเหลี่ยมตัวลูกเก๋าลูกแก้เกมนี่จะเป็นรองนะครับผมชอบเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับดูเก๋ากว่านะครับรอดักรอสวนเน้นๆครับวันนี้จะเอาชนะเกาะเต่ากระเป๋าลิงกี้ยำแคนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับราชเดช TN มวยไทยครับพบกับโปเยแอสสันป่าตองพิกัด122 ปอนด์นะครับมุมแดงครับราชเดช TN มวยไทยครับราชเดชตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับประเภทจังหวะ2เตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธหลากหลายครับดักเตะดักถีบดักแทงนะครับจุกจิกชกยากครับหลักเหลี่ยม IQ มวยดีเลยนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเก๋าเกมครับสำหรับทางของราชเดชนะครับล่าสุดก็ไปสะดุดแพ้กับเจ้าปีใหม่มาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือดีนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยนี้จะดีกว่านะครับสำหรับทางของราชเดชนะครับ ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเอ็นมวยไทยครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนดีเซลเล็กเพชรยินดีอาคาเดมี่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับแล้วก็โดนไล่ลงครับชกกับเจ้าวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีที่จังหวัดบุรีรัมย์ล่าสุดครับแพ้คะแนนให้กับปีใหม่เอราวัณที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่29 เมษายนที่ผ่านมานะครับล่าสุดชกไป123 ปอนด์นะครับส่วนคู่ชกครับโปเยแอสสันปาตองครับหรือว่าเจ้าโปเยวอสันใต้ครับโปเยตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายนะครับประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะต่อยแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงครับประเภทเดินได้ฝีมือได้นะครับซ้ายหนักซ้ายแรงครับหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับช่วงหลังก็ถือว่าสดขึ้นมานะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวอสันใต้จังหวัดเชียงใหม่นะครับ3ฟอร์มหลังครับมีแพ้น็อกยก1มังกรบูมเด็กเซียนที่วันลุมพินีครับชนะคะแนนพยัคฆ์สุรินทร์ JP Power ที่เวทีมวยราชดำเนินล่าสุดครับพลิกชนะคะแนนสิงห์ดำกาแฟโฟกัสที่สนามมวยช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่18 พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดชกไว้122 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้ครับก็ซ้ายเจอซ้ายนะครับฝีมือกับฝีมือครับประเภทซ้ายฝีมือจัดจ้านนะครับอาวุธหลากหลายจุกจิกกระดูกมวยดีเก๋าเกมครับอยู่ที่มุมแดงครับเจ้าราชเดชนะครับประเภทซ้ายหนักแรงมีลูกเดินมีลูกขยันเปิดเกมนะครับร่างกายดีร่างกายสดครับแน่นอนครับอยู่ที่เจ้าโปเยนะครับก็จะชกกันในพิกัด122 ปอนด์เท่ากันนะครับมวยคู่นี้ครับส่วนตัวนี้ผมชอบไปที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับฝีมือได้เปรียบนะครับตั้งรับจับทางครับฝีมือดูจัดกว่านะครับกระดูกมวยการผ่านมวยในช่วงหลังก็ถือว่าดีกว่านะครับเพราะว่าปะทะแต่เบอร์ใหญ่ๆมานะครับ3ยกนี้ไปก่อนแน่นอนนะครับวันนี้ถ้าไม่พลาดโดนนับโดนน็อกนะครับหรือว่าเหลี่ยมตัวนะครับสมองมวยระบบป้องกันตัวของเจ้าราชเดชเขาจะดีกว่านะครับส่วนตัวผมชอบราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับเก๋ากว่านะครับวันนี้จะเอาชนะโปเยแอสสันปาตองแจ้งเกิดได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับ มาตรวจกันอีกครั้งนะครับผู้ที่1ครับออกชอบไปที่บิ๊กบอสสทเหี่ยวบางแสนครับเขาเจอเขาไม่กลัวนะครับรูปร่างดูใหญ่กว่านะครับเวทปะทะได้เปรียบครับท้ายๆวันนี้จะเอาชนะเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินไปได้นะครับสำหรับเปิดหัวรายการออกชอบไปที่บิ๊กบอสนะครับคู่ที่2ครับชอบที่พยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับซ้ายทั้งแถบนะครับชกในบ้านในถิ่นครับวันนี้จะเฉือนเอาชนะสิงห์เพชรอปิยพันธ์ฟาร์มไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ออกชอบไปที่พยัคฆ์นะครับและคู่ที่3ครับคู่รองครับชอบไปที่เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มครับแต่ว่าฝีมือความเป็นมวยดีกว่านะครับล่าสุดนี่ถือว่าแจ้งเกิดได้สวยนะครับเก๋ากว่าครับวันนี้จะเอาชนะกอดเต่าเพชรสมนึกยำแขนไปได้อีกครั้งนะครับสำหรับคู่รองออกชอบไปที่เพชรมงคลนะครับและคู่สี่ครับคู่เอกนำรายการครับชอบไปที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับจุกจิกชกยากนะครับวันนี้จะเอาชนะโปเยแอสสันปาตองแจ้งเกิดได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบที่ราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับ และนี่ก็เป็นการให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับรายการมวยไทย7สีครับประจำวันอาทิตย์ที่ 20 กรกฎาคม 2568 จากสนามมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 หมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ